ฮัลโหล ตอนนี้เจนกำลังจะไปตลาดนะคะ เจนอยากกินอะไรหวานๆ เจนอยากกิน shwe yin Aye เดี๋ยว เอ่อ shwe yin Aye ก็คือขนม ขนมหวานอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวหน้าตา shwe yin Aye จะเป็นยังไงเราไปซื้อกันเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่เราก็ใกล้จะถึงกาดหลวงแล้วนะคะ วันนี้ คนก็ไม่ได้เยอะมากมายเนาะ ปกติคนจะเยอะกว่านี้
เจนก็ได้ shwe yin Aye มาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เจนเอากลับมากินที่บ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ เรากลับมากินที่บ้านดีกว่า เซฟตัวเองเนาะ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยจริงค่ะ ไม่หวานมาก มันจะออกหวานหวาน creamy creamy อย่างเงี้ยค่ะ อร่อย ถ้าใครมา เอ่อ พม่าเราต้องลองกินอันนี้ดู อร่อยจริงค่ะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาลองกินข้าวแช่กันดูค่ะ เจนไม่แน่ใจว่าเขาไปแช่กับอะไร น่าจะเป็นน้ำตาลเนาะ เพราะว่ามันหวาน อืม อันนี้อร่อย อืม อร่อยมากอ่ะ ไม่หวานมากแล้ว กำลังพอดีเลยอ่ะ อร่อย นี่อีกอย่างหนึ่งที่เจนชอบก็คือเมล็ดทานตะวัน เนี่ยเขาจะแกะกันอย่างนี้ นี่ค่ะ แกะกันอย่างนี้ เจนชอบซื้อแบบนี้มาเพราะว่า มัน ไม่เค็มมาก แล้วก็ อืม ไม่เค็มมาก อร่อย แล้วเม็ดใหญ่ด้วย